สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติ พร้อมกับทีมข่าว BOON NEWS ค่ะ ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชม BOON NEWS ได้ทางช่องทางของ Facebook BOON NEWS YouTube ช่องข่าว BOON NEWS และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ในทาง Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ BOON NEWS ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า ต้องใช้สติกับปัญญา นักสร้างบารมีต้องเข้มแข็ง ต้องใช้สติกับปัญญาของเรา อย่าไปท้อแท้ อย่าท้อถอย อย่าน้อยอกน้อยใจ วิตกกังวล คิดว่าบุญไม่ช่วยเรา เราทำมาตั้งเยอะ อย่าไปคิดอย่างนั้น คิดผิดแล้ว คิดใหม่ได้ เรายังมีเนื้อมีหนัง มีกายมนุษย์อยู่ ความคิดที่ผ่านไปแล้ว ก็แล้วไป แต่เดี๋ยวนี้คิดใหม่ พูดใหม่ ทำใหม่ สักวันหนึ่ง จะเป็นวันแห่งชัยชนะของเราค่ะ คุณผู้ชมคะ และข่าวแรกของวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ กับข่าวของทางเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ได้เป็นประธานตักบาตรพระสงฆ์ หนึ่งหมื่น รูป หนึ่งในโครงการตักบาตรพระ สองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทยค่ะ เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เติมบุญให้แผ่นดิน และเนื่องในโอกาสฉลอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ปี จังหวัดกาญจนบุรีด้วยค่ะโดยกิจกรรมงานบุญตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูป ครั้งประวัติศาสตร์อันงดงาม ได้จัดขึ้นอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณถนนสองแควสกายวอล์ก อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หนึ่งในโครงการตักบาตรพระ สองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระเทพปริยโสพล เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานสงฆ์ ได้รับเกียรติจากร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยมีคุณวสันต์ ภูสิทธิ์กาญจนา นายกเทศมนตรี เมืองกาญจนบุรี ได้กล่าวรายงานค่ะ จากนั้นร้อยโททศพลชัยโกมิน ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้กล่าวเปิดงานกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยศิริ ได้ถวายพานสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ และภายในงานค่ะ ผู้แทนพุทธศาสนิกชนยังได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง และก่อนจะประกอบพิธีตักบาตร คณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ได้น้อมรวมใจการปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
ก่อนที่กัลยาณมิตรบุษบาดามาพงศ์และกัลยาณมิตรมณีฉายภัทรนาวิก
เพื่อความสุข เป็นมหาสังฆทาน บรรยากาศที่เกิดขึ้น
จะได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ณจังหวัดกาญจนบุรี ณ บริเวณถนนสองแควสกายวอล์กเมืองกาญจนบุรีครับ
ส่วนกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยศิริ ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จค่ะ
ต่อไปเครื่องเทธรรมลำดับนี้เรียนเชิญครับ
ก่อนที่จะทำพิธีมอบข้าวสารอาหารแห้ง
สา
เพื่อนำไปมอบให้กับวัดในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ สา
และช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ
ธุ
พร้อมกันนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์
สา ธ
สร้างความปลาบปลื้มปิติในการสร้างมหา
ุ
มาตั้งแต่สมัยพุทธกาล
ทานบารมีครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ
จนถึงปัจจุบัน
สำหรับพิธีตักบาตรคณะสงฆ์
ใส่บาตรถวายอาหารบิณฑบาต
หนึ่งหมื่นรูปในครั้งนี้ จัดโดยชมรมส่งเสริมศีลธรรมกาญจนบุรี
แด่พระภิกษุสามเณร อาปุราปริปุเรนติสาครัง
ร่วมกับมูลนิธิธรรมกายและองค์กรภาคีเครือข่าย
เอวะเมวะอิ
ซึ่งเป็นงานบุญมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ปี ของการก่อตั้งจังหวัดกาญจนบุรี น้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง
ผู้มีชัยชนะเหนือหมู่มารทั้งปว
ส่งเสริมภาพลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรี ให้เป็นเมืองแห่งบุญกุศล
ง โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
โดยมีทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และภาคประชาสังคมในท้องถิ่น เข้าร่วมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ รวมถึงพุทธศาสนิกชนก็ได้เดินทางมาร่วมใส่บาตรคณะสงฆ์เป็นจำนวนมาก ตลอดเส้นทางที่คณะสงฆ์เดินรับบิณฑบาตค่ะ นับเป็นภาพประวัติศาสตร์ เป็นการรวมพลังทานน้ำใจ ส่งความช่วยเหลือคณะสงฆ์ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ยังคงได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ รวมถึงจะได้นำข้าวสารอาหารแห้งบางส่วน ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ ซึ่งภาพประวัติศาสตร์อันงดงามในการรวมพุทธบริษัทสี่ในครั้งนี้ นับเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่จะติดตราตรึงใจ ผู้ที่ได้มาสั่งสมบุญสร้างมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่นี้
หาดูได้ยาก
และนอกจากนี้ค่ะ ทุกท่านยังเป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา
ความ บริษัท
ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา
เมตตา
อีกทั้งยังเป็นต้นบุญต้นแบบเป็นแบบอย่างให้ชาวพุทธรุ่นหลังได้เจริญรอยตาม
การ สาร
และเป็นการเติมบุญให้กับบ้านเมืองค่ะ
ถึงใน
รวมทั้งได้ช่วยให้เศรษฐกิจในจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งภาพการตักบาตรในเช้าวันนี้
มีการกระจายรายได้หมุนเวียนเป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ
ก่อให้เกิดความรู้สึกเสมือนได้ย้อนไปอยู่ในบรรยากาศการสั่งสมบุญเมื่อครั้งสมัยพุทธกาล
เพราะเกิดจากการจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้ามาร่วมทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ค่ะ
ต้องบริสุทธิ์ให้ได้ทั้งสามการ อันประกอบไปด้วยบุ พระเดินชีวิตของผู้คนเป็นไปด้วยความยากลำบากและฝืดเคือง ทำให้หลายคน
การที่พระสงฆ์ได้ มา
ลำดับต่อไป
รับบิณฑบาตแก่ญาติโยม
ขอกราบอาราธนาคณะสงฆ์
จำนวนหนึ่งหมื่นรูปก็ถือว่าเป็นการช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วก็ดำรงไว้
และเรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน พร้อมใจกัน สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร
ซึ่งให้อนุชนคนรุ่นหลังเพราะว่าพระพุทธศาสนาในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีข่าว
ขอกราบอาราธนา และขอเรียนเชิญครับ
ที่ออกภาพลักษณ์ไม่ค่อยดีดังนั้นการที่ เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้มาร่วมบุญ ชวนลูกชวนหลานมาก็จะทำให้ใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการเผยแผ่พุทธศาสนาให้เจริญถาวรยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร
กับผมและพี่น้องประชาชนก็รู้สึก
ศาสนา และสืบต่อลมหายใจพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวไกลตลอดกาลเท่านานนะคะ
นะมีความปลื้มปิติ นะแล้วก็ที่บุญใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าแผ่ให้กับทุกๆคน
นอกจากนี้ก็
นะของชาวจังหวัดกาญจนบุรีและเพื่อให้ชาว
ท่านเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์งานเนาะถ้าขาด
ค่ะ
พี่น้องจังหวัดกาญจนบุรีมีความเจริญรุ่งเรือง
ท่านทั้งหลายเหล่านี้งานเราก็ไม่สำเร็จโดยเฉพาะนำโดย
นะแล้วก็
คุณไพศาลทวีชัยถาวรคุณสวนี
ดำรงไว้ซึ่งพุทธศาสนาสืบไป
สาธ
การที่เราจะ
แล้วก็
ุ
มาร่วมกันในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่
ชมรมส่งเสริมคุณธรรมกาญจนบุร
สีาธุ
นะก็ก็ได้มีโอกาส
นอกจากนี้พ่อค้าแม่ขายผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ
นะทำบุญแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเป็น
ค่ะ
ในจังหวัดกาญจนบุรี
สิ่งที่ดี นะที่
ส
ครับ
ช่วยกัน
าธุ ขอให้รวยทุกท่านทุกร้านเลยนะคะ
ดำรงพุทธศาสนาไว้
ผู้ประกอบการทุกทุกท่านด้วย
ให้กับ ประเทศชาติ
วันนี้ได้มีโอกาส พิเศษมากเลยได้มาร่วมบุญนะคะ ตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเห็นแล้วเป็นภาพที่น้ำตาไหลเลย เพราะว่าเห็นพระคุณเจ้าเนี่ยมารวมตัวกัน หนึ่งหมื่นรูปเนี่ยหายากมากนะคะ เห็นแล้วก็รู้สึกว่าเราเองเป็นชาวพุทธ ไม่ว่าจะอยู่ไกลขนาดไหนเราก็มีความปิติใจที่ได้เข้ามาร่วมงานในวันนี้นะคะ สถานการณ์โควิดเนี่ยเราไม่ได้จัดงานใหญ่แบบนี้มานานมากแล้ว ดังนั้นเนี่ยหวังว่า ต่อจากนี้ไปจังหวัดอื่นๆจะได้มีงานบุญใหญ่ตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูป ให้พระคุณเจ้ามาเป็นเนื้อนาบุญให้พวกเราได้รับบุญใหญ่นี้ อีกครั้งหนึ่งนะคะ มีความยินดีและก็ปิติใจมากเลยค่ะ ข้าวสารอาหารแห้งที่พวกเราสาธุชนทั้งหลายตั้งใจได้ส่งต่อไปยังพระชายแดนภาคใต้นะคะ ที่ท่านประสบความลำบากในการออกมาบิณฑบาต ส่วนนี้ก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปช่วยเหลือให้ทั่วถึงได้อย่างสะดวกขึ้น ถือว่าเป็นบุญหลายๆต่อที่พวกเราได้รับเลยค่ะ
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ แล้วก็เป็น โอกาสที่หาได้ยากนะครับ ที่จะมีพระภิกษุสงฆ์ มารวม
โอ้สาธุมาทุกแขนง
ให้สาธุชนได้ใส่บาตร
เอาละครับตอนนี้
จำนวนหนึ่งหมื่นรูปปลื้มปิตินะครับ
ฝั่งฟุตบาทติดแม่น้ำแควนะครับ
จน บางท่านที่ผมสังเกตเห็นก็มีน้ำตาไหล
สะพานบาทที่ฝั่งฟุตบาทนะครับ รวมถึงกล่องใส่บาทด้วยเพราะว่า
นะครับในการที่พระภิกษุสงฆ์เนี่ย
อาเจ้าที่ยกธงสีชมพูแล้วธงชมพู
สำรวม นะครับในการใส่บาตรแล้วก็ญาติโยมนะครับ
อยู่ฝั่งไหน
ที่มาใส่บาตรในครั้งนี้นะครับ มีความ ยินดีนะครับ แล้วก็มีความสุขมากครับ
ครับ ฐานตักบาตรยกมาที่ทง
วันนี้ก็เป็น
ทำได้อย่าง
วันที่ดีที่
ยอดเยี่ยมครับผม
ที่สุดอีกหนึ่งวันค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์จำนวน
ประการต่อมาคือที่จน ก็เพื่อช่วยเหลือ
หนึ่งหมื่นรูป
กับ ทุกด้าน
ของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ไม่ว่า ช่วง
เตรียมมาตั้งแต่เมื่อวานเลยค่ะ เตรียมของลูกสาวครอบครัวช่วยกันซื้อของเตรียมของแล้วก็บอกบุญเพื่อนๆใกล้เคียงด้วยค่ะ
เห็นบอกว่ามีคณะเจ้าภาพพักในจังหวัดกาญจนบุรีของเราครับพ่อครับก็กราบขอบคุณความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อคณะสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ที่
เป็นภาพที่ประทับใจมากเราได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ เป็นมหาบุญครั้งแรกด้วย แล้วก็ เป็นภาพที่สวยงาม
เมตตาเป็นเนื้อนาบุญให้กับลูกๆญาติโยมได้มาสั่งสมบุญนี้
อยากจะเชิญชวนนะคะ
กราบขอบคุณความเมตตาเป็นอย่างยิ่งตอนนี้ญาติโยมเราก็
ให้ทุกท่าน ถ้ามีโอกาสอย่างนี้นะคะ
ใส่บาตรกันต่อนะครับ
ขอเชิญชวนเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปติดตามข่าวของทางโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกายค่ะได้จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศและถวายกองบุญการศึกษาแด่สามเณรหน่อแก้วประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายนำโดยกองวิชาพื้นฐานและพุทธศาสตร์จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศและถวายกองบุญการศึกษาแด่สามเณรหน่อแก้วประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ค่ายจองแชมป์ชั้นสอง หมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี โดยได้รับความเมตตาจากพระอติคุณทิตาวโร รองอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิชาการ โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย กล่าวเปิดงานและให้โอวาทอันทรงคุณค่า แด่สามเณรและสาธุชนผู้มาร่วมงานค่ะ ส่วนพระมหาเกียรติณรงค์ กิตติทโร ผู้ช่วยหัวหน้ากองวิชาพื้นฐานและพุทธศาสตร์ กล่าวรายงานผลการจัดการเรียนการสอนวิชาพื้นฐานได้แก่ วิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาคณิตศาสตร์ ให้แก่สามเณรผู้เป็นหน่อเนื้อเชื้อไข และกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนา จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสิบห้า รูป โดยแบ่งเป็นสองระดับค่ะ ได้แก่ระดับหน่อแก้วหนึ่ง จำนวนสองห้อง มีสามเณรจำนวน ห้าสิบสาม รูป และระดับหน่อแก้วสอง จำนวนหกห้อง มีสามเณรจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง รูปค่ะ หลังจากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนและสร้างแรงบันดาลใจ ในการทุ่มเทศึกษาเล่าเรียนของสามเณรประกอบด้วย พิธีกล่าวคำถวายทุนการศึกษา พิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์การศึกษา พิธีกล่าวคำถวายหนังสือเรียน พิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตค่ะ พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสามเณรก่อนที่จะได้รับฟังสัมโมทนียกถาจากสามเณรธนัชชัย ธนโชคขจรเดช และสามเณรพีรพัฒน์พิบูลแสงรุ้ง จากนั้นเป็นพิธีมอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติแด่สามเณรผู้มีผลการเรียนยอดเยี่ยม และสามเณรผู้ผ่านการศึกษาระดับขั้นพื้นฐานนั่นเองค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและทางผู้แทนวัดพระธรรมกายค่ะได้ร่วมอำนวยพรปีใหม่แก่สื่อมวลชนพร้อมทั้งได้พูดคุยถึงแนวทางการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาของวัดพระธรรมกายในปีต่อไปอีกด้วยค่ะ พระมหานพพรปุญญชโยปริญญาธรรมเก้าประโยคด็อกเตอร์รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์วัดพระธรรมกายได้เดินทางไปอำนวยพรปีใหม่สื่อมวลชนและขอบคุณผู้บริหารสำนักข่าวต่างๆที่ได้เอื้อเฟื้อพื้นที่สื่อนำเสนอกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศของทางวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและภาคีเครือข่ายต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้เข้าพบคุณศรีสุดาจันทรศรีมาหัวหน้าข่าวภูมิภาคมติชนคุณเสกสรรกิตติทวีสินหัวหน้าข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มติชนคุณฉัตรชัยสุนทรสหัวหน้าข่าวศาสนาหนังสือพิมพ์ข่าวสดคุณปรีชาอย่างทะเลหัวหน้าข่าวภูมิภาคหนังสือพิมพ์สยามรัฐคุณอัชราวรรณสุวรรณสมบัติบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ซึ่งในครั้งนี้ค่ะได้มอบรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีขนาดห้านิ้วพร้อมด้วยหนังสือ สี่สิบแปด ปีวัดพระธรรมกายเป็นธรรมบรรณาการและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเนเจอร์กิฟต์ นอกจากนี้ยังได้พูดคุยถึงแนวทางการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาของวัดพระธรรมกายในปีต่อไปซึ่งจะได้ปรับให้สอดคล้องกับบริบทของสังคมในปัจจุบันอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดอ่างทองค่ะได้ร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์สากลจัดงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะณ ธุดงคสถานอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ สำหรับกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ธุดงคสถานอ่างทองโดยครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนางพัชนีแสวงวงศ์ประธานชมรมครูพุทธธรรมอ่างทองเป็นประธานเปิดงานค่ะ ซึ่งในภาคเช้าคณะครูและนักเรียนเด็กดีวีสตาร์ร่วมกันชมภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องพุทธประวัติภาพยนตร์ความจริงของชีวิตก่อนที่น้องๆจะได้ฝึกกิจวัตรความดีสากลและวัฒนธรรมชาวพุทธผ่านกิจกรรมฐาน ส่วนในภาคบ่ายค่ะเป็นพิธีมอบเกียรติบัตรสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกและมอบทุนต้นสมบัติสนับสนุนกิจกรรมพระพุทธศาสนาในสถานศึกษาก่อนที่ตัวแทนนักเรียนจะได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะและกล่าวคำปฏิญาณตนเด็กดีวีสตาร์ จากนั้นทุกคนได้ร่วมกันอาราธนาศีลห้า สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา และรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่าจากท่านประธานสงฆ์ ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระครูอุโคตธรรมนันท์ เจ้าคณะอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง และภายในงานค่ะ คุณครูและนักเรียนยังได้รับของขวัญจากผู้ใหญ่ใจดี รวมทั้งได้รับความสนุกสนาน และสาระความรู้ในเรื่องของกฎแห่งกรรม รวมทั้งบทฝึกที่จะนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ ซึ่งน้องๆนะคะได้ปฏิญาณตนไว้ว่า จะไม่ทำบาป ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข จะตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณครู จะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และสังคม ถือว่ากิจกรรมครั้งนี้ได้บรรลุวัตถุประสงค์อย่างแท้จริง คือได้ปลูกฝังศีลธรรมอันดีงาม เข้าไปสู่ใจน้องๆ เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีของเยาวชนต่อไปในภายภาคหน้าค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ และเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมค่ะ ได้จัดพิธีขอขมา มอบบาตรและผ้าไตร แด่นาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยภายในงานมีคณะเจ้าภาพพร้อมด้วยพ่อแม่ผู้ปกครองญาติมิตรและสาธุชน มาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ โดยได้รับความเมตตาจากพระอสุจิตโต ประธานสงฆ์ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม เป็นประธานสงฆ์ค่ะ โดยภายในงานคณะเจ้าภาพและผู้ปกครอง ได้น้อมถวายผ้าไตรแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่นาคธรรมทายาทจะได้แปลแถวเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เพื่อประกอบพิธีกล่าวคำขอขมาผู้ปกครอง พร้อมกันนี้ผู้ปกครองก็ได้มอบบาตรและผ้าไตรแด่นาคธรรมทายาท ด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความปลาบปลื้มปิติของผู้ปกครอง ที่ลูกชายและคนในครอบครัว ได้อุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนา ได้ตัดสินใจเข้ามาบวชในครั้งนี้ ซึ่งถือเป็นบุญใหญ่ที่จะติดตัวผู้บวชตลอดชีวิตค่ะ และเป็นการเพิ่มความบริสุทธิ์ของชีวิตให้สมบูรณ์ขึ้น และการเข้ามาอบรมในครั้งนี้ นับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุด เพราะผู้บวชจะได้ใช้เวลาระหว่างการเข้าร่วมโครงการ ได้ศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และที่สำคัญค่ะ การจัดพิธีขอขมาในวันนี้ ก็เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของกาย วาจา ใจ พร้อมที่จะเข้าพิธีบรรพชาและอุปสมบทต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างนะคะโดยพระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ค่ะไปเป็นวิทยากรพิเศษบรรยายธรรมะในหัวข้อเรื่องชีวิตพระและการพิจารณาตนเองตามหลักพระพุทธศาสนาค่ะ พระอาจารย์ซันเดอร์เขมธรรมโมจากวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ประเทศเนเธอร์แลนด์ได้รับกิจนิมนต์จากศูนย์อบรมกลาโหมไปเป็นวิทยากรพิเศษบรรยายธรรมะในหัวข้อเรื่อง ชีวิตพระและการพิจารณาตนเองตามหลักพระพุทธศาสนา ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมรับฟังการบรรยายจากกลุ่มข้าราชการและทหารกระทรวงกลาโหมทั่วประเทศจำนวน สิบแปด ท่านด้วยกันค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นหนึ่งในโครงการหลักสูตรว่าด้วยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาที่ทางอนุศาสนาจารย์ผู้อบรมศีลธรรมของหน่วยราชการ จัดตั้งขึ้นโดยพระอาจารย์ได้แนะนำการนั่งสมาธิพร้อมทั้งได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันค่ะ โดยทางวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์พร้อมด้วยพระอาจารย์ซันเดอร์เขมธรรมโมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ทางศูนย์อบรมกลาโหมได้เห็นความสำคัญของกิจกรรมนี้และได้กราบนิมนต์ผู้แทนคณะสงฆ์ได้มาเป็นวิทยากรพิเศษในครั้งนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสืบศักดิ์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว กัลยาณมิตรรัตน์กัลยาณมิตรพยาวเนตรไทย กัลยาณมิตรรอนกัลยาณมิตรบัวกัลยาณมิตรไพรส์เบิร์กและหมู่ญาติ พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ค่ะซึ่งทุกท่านนะคะก็ต่างมีความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมกับที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีสวดพระอภิธรรมอุทิศถวายพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีสวดพระอภิธรรม อุทิศถวายแด่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยมีประธานเจ้าภาพกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลและจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธ พระธรรม และหน้ารูปหลวงปู่ได้แก่ กัลยาณมิตรบุญยูรุผักชี กัลยาณมิตรจันดีหน่อแพนคำ และกัลยาณมิตรไคศรีอันเลน พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล และถวายปัจจัยแด่ท่านประธานสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาและแสดงธรรมเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญ สร้างบารมีแก่สาธุชน พร้อมทางให้พรเป็นภาษาบาลีค่ะ ซึ่งภายหลังเสร็จพิธีกรรมสาธุชนก็ได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะ BOON NEWS ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับหนึ่งนครหลวงสิบ อันดับสองนครหลวงหนึ่ง อันดับสามนครหลวงสิบเจ็ด อันดับสี่นครหลวงหก อันดับห้านครหลวงเก้า อันดับหกนครหลวงสิบสอง อันดับเจ็ดนครหลวงสิบเอ็ด อันดับแปดนครหลวงสิบหก อันดับเก้านครหลวงเจ็ด และอันดับสิบนครหลวงสามค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะ อันดับหนึ่งจังหวัดอุบลราชธานี อันดับสองจังหวัดอำนาจเจริญ อันดับสามจังหวัดร้อยเอ็ด อันดับสี่จังหวัดสกลนคร อันดับห้าจังหวัดชลบุรี อันดับหกจังหวัดบึงกาฬ อันดับเจ็ดจังหวัดตาก อันดับแปดจังหวัดฉะเชิงเทรา อันดับเก้าจังหวัดกาฬสินธุ์ และอันดับสิบจังหวัดตราดค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยยอดสวด หกพัน ล้านจบ เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวดแล้วค่ะอย่าลืมส่งยอดสวดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ เบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีถวายอุปกรณ์ทำความสะอาด ณ บ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย ในวันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพิธีกรรมค่ะจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดสามหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีเปิดห้องนิทรรศการเพื่อสันติภาพโลก ในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบสาม ปี หลวงพ่อทัตตชีโว ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพิธีกรรมนะคะจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา ณ ชั้นสอง อาคาร หนึ่งร้อย ปี คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวสารงานบุญที่ BOON NEWS ได้รวบรวม และนำมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และเราปิดท้ายวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า ทุกโขปิ ปันดิโต นะชหาติ บัณฑิตแม้มีทุกข์ก็ไม่ละทิ้งธรรมะ สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ